ฮวงจุ้ยไม่ดีทำให้ชีวิตไม่มีความสุขจริงไหมความสุขมันอยู่ที่ใคร อยู่ที่มึงเกี่ยวอะไรกับฮวงจุ้ย มึงจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ใครเป็นคนก่อมึงเกี่ยวอะไรกับฮวงจุ้ย อ่ะมึงตอบกูสุขที่มึงหรือสุขที่บ้าน สุขที่มึงอ่ะทุกข์ที่มึงหรือทุกข์ที่บ้านทุกข์ที่มึงอ่ะชีวิตดีๆที่มึงหรือดีที่บ้าน ดีที่มึง มึงมีบ้านร้อยหลังแต่มึงไม่มีความสุขมึงก็ทุกข์ เกี่ยวกับบ้านไหม ไม่เกี่ยวบ้านมึงดีร้อยบ้านเลยร้อยหลังมึงมีบ้านร้อยหลังบ้านร้อยหลังดีหมดถูกต้องตามฮวงจุ้ยหมดแต่มึงมีความทุกข์ทุกข์ที่ใจเกี่ยวกับบ้านไหม ไม่เกี่ยวมึงมีบ้านเลวชั่วตามหลักฮวงจุ้ยผิดหลักฮวงจุ้ยเขาแค่ไหนก็ตาม แต่มึงมีความสุขในชีวิตปัจจุบันยังไงมึงก็มีความสุขเพราะสุขมันเกิดที่ใจ ไม่ได้เกิดที่บ้าน มึงไม่มีบ้านแต่มึงมีความสุขมึงก็สุข มึงมีบ้านแต่มึงมีความทุกข์มึงก็ทุกข์ บ้านมึงดีแต่มึงทุกข์มึงก็ทุกข์ บ้านมึงไม่ดีแต่มึงมีสุขมึงก็สุข มันเกี่ยวหาอะไรกับบ้านในเมื่อทุกข์สุขเกิดที่ใจ มโนกรรมนั่น มันเกี่ยวอะไรกับเหตุปัจจัยภายนอกไม่ได้เกี่ยวหาอะไรกับเหตุปัจจัยภายนอกเลยเกี่ยวกับมึงล้วนๆตัวมึงเองเป็นคนสร้างเหตุ รับผลไปตามการกระทำ เวลามึงทุกข์อ่ะเมียมึงนอนอยู่บ้านนอนแก่อยู่บ้านสมมติโอ้ยมึงทุกข์ใจเหลือเกินเมียนอนแก่อยู่ที่บ้านอ้วนก็อ้วนแก่ก็แก่ เมื่อก่อนนี่ยังหุ่นดีเลยทุกวันนี้กูไม่อยากจะมองเลยมึงเลยออกไปหาความสุขข้างนอก มึงว่าสุขที่ใจหรือทุกข์ที่ใจหรือทุกข์ที่บ้าน มึงกลับมาเจอมีเมียมึงทุกข์เหมือนเดิมไหมทุกข์เหมือนเดิมแล้วออกไปอ่ะมีความสุขแป๊บหนึ่งกลับมาบ้านอ่ะทุกข์เหมือนเดิมไหม ทุกข์เหมือนเดิมอ่ะแล้วมึงเอาเมียมึงออกไปเที่ยวด้วยอ่ะมึงทุกข์ไหมทุกข์อ้าวไหนมึงบอกว่าบ้านฮวงจุ้ยไม่ดีมึงทุกข์ไง มึงพาเมียแก่มึงเมื่อกี้เนี่ยออกไปเที่ยวด้วยมึงบอกโอ้ยอีเมียลำบากลำบนจังเลยกูอยากจะพาสาวอ้อๆไปเที่ยวกับกูบ้างอีเมียก็ตามมาอ่ะทุกข์ไหมทุกข์แล้วเพราะอะไรเมียตามไปกับมึงทุกอย่างทุกข์แล้วสรุปว่าทุกข์อยู่กับมึงหรือทุกข์อยู่กับบ้านอยู่กับบ้าน มึงไม่ต้องโทษเมียมึงนะเดี๋ยวจะไปโทษเมียอีกโอ้ยใจอย่างนี้ก็โทษเมียได้สิเพราะเมียอยู่ที่ไหนก็ทุกข์ที่นั่นไม่เกี่ยวกับเมียนะ อ่าเกี่ยวกับมึงนั่นแหละ มึงมันเรื่องเยอะเรื่องมากเองอ่ะ จะเอาโน่นเอานี่เอานั่น แล้วเมียที่นอนแก่อยู่กับมึงใครเป็นคนหามาล่ะ ก็มึงหามาเองแล้วมึงจะโทษใครมึงจะไปโทษเมียมึงแก่ไม่ได้นะเพราะมึงเลือกมันมาเอง มึงไม่รู้เหรอวันหนึ่งมันจะแก่รู้ อ้าวมึงไม่รู้เหรอวันหนึ่งมันจะเสื่อมรู้อ้าวมึงไม่รู้เหรอวันหนึ่งมันจะสันดานเป็นแบบนี้รู้อ้าวเล่ามาทำไมอ่ะ อ้าวมึงตอบเอามาทำไม อ๋อวันนั้นมันสวยอาจารย์อ่ะเรื่องของมึงแล้วไม่เกี่ยวกับกูแล้วเพราะมึงยอมรับความเสื่อมมันไม่ได้เองมึงจะไปโทษใครไปโทษมันไม่ได้นะ เออต้องโทษมึงนะ เพราะมึงยอมรับความเสื่อมไม่ได้มึงรู้อยู่แล้ววันหนึ่งมันจะแก่ แต่มึงไม่ยอมรับเพราะฉะนั้นมึงไม่ยอมรับมึงก็ทุกข์เอง เห็นไหม มึงทุกข์เพราะมึงไม่ยอมรับตามความเป็นจริงมึงจึงทุกข์ถ้ามึงยอมรับตามความเป็นจริงได้มึงทุกข์ไหม ไม่ทุกข์ถ้ามึงยอมรับเออมันนอนแก่เป็นธรรมดาเนาะสภาพเมียกูก็เหมือนซากศพเนาะกำลังขึ้นอืดเชียดูสิพัดลมเป่าเสื้อสะโบกสะบัดความเซ็กซี่ก็หมดไปแล้วเนาะเมื่อก่อนเอวคอดเชียร์พัดลมเป่านี่ เออเรานี่อารมณ์เกิดเลยทุกวันนี้อารมณ์ก็เกิดเหมือนกันแต่เป็นอารมณ์โมโหแล้วเนี่ย เออกูอยากจะยกพัดลมเนี่ยเขวี้ยงทุ่มใส่มันแล้วเกิดจะได้เลิก โบกสะบัดสักทีไอ้เสื้อที่กำลังพัดปลิวอยู่กับพัดลมเนี่ยอยากจะทุ่มพัดลมทิ้งคนละอารมณ์เห็นไหมอารมณ์มึงยังเปลี่ยนแปลงเลย นับภาษาอะไรกับสภาพร่างกายเมียมึงจะไม่เปลี่ยนแปลง เออ ก็มึงรับความเป็นจริงไม่ได้เองจะโทษอะไรมึงก็พิจารณาเข้าไปสิให้เมียมึงเป็นอสุภะไปน่ะพิจารณาไปตามความเป็นจริง พิจารณาไปเลยแต่ถ้ามึงอยากจะให้อสุภะนั้นสำเร็จเร็วขึ้น อ่าแล้วมึงน้อมเข้ามาใส่ตัวเองเร็วขึ้นทำยังไงมึงก็พิจารณาให้เมียมึงฟังเลยเธอนี่อ้วนดีเนาะแก่เป็นธรรมดาเชียร์ นะชีวิตเธอนี่แก่เป็นปกติเลยใช่ไหมโอ้ความเสื่อมเป็นอย่างนี้นี่เองเนี่ยเธอเห็นไหมความเสื่อมเป็นอย่างนี้เธอลองดูสิสภาพร่างกายเธอนี่กำลังเสื่อม เนี่ยฉันกำลังพิจารณาเธอเนี่ยแล้วน้อมเข้ามาใส่ตัวฉันเนี่ยว่าเธอเนี่ยแก่กำลังเน่ากำลังกำลังเยิ้มเลยไขมันนี่ไหลออกมากองนอนตะแคงข้างนี่จากเมื่อก่อนนี่เอวคอดไม่มีพุงทุกวันนี้นี่ไหลลงพื้นหมดแล้วนะ ย้อยหมดแล้ว เนี่ยพิจารณาสุภะแล้วน้อมเข้ามาใส่ตัวมึงไม่ต้องน้อมเองเดี๋ยวสักพักเมียมึงจะลุกขึ้นมาน้อมใส่มึงได้เองอัตโนมัติ มึงเตรียมตัวได้เลยถ้ามึงพูดกับมันอย่างเงี้ยอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวมันน้อมเขาเดี๋ยวมันจะน้อมเข้ามาหามึงเลยไม่แขนก็ขาเลือกเอาเอาอะไรอันใดอันหนึ่งเนี่ยมันทุกข์ไงมันทุกข์เพราะมันยอมรับความจริงไม่ได้ มันไปปรุงแต่งมันไม่ยอมรับตามความเป็นจริงความเป็นจริงคืออะไรบ้านก็คือบ้าน คนก็คือคนรถก็คือรถเราก็คือเราของก็คือของ ดินก็คือดินน้ำก็คือน้ำไฟก็คือไฟลมก็คือลม แต่เราไม่ยอมรับตามความเป็นจริงเรายอมรับว่าอะไรเราไม่ยอมรับว่าอะไรเมียเราแก่ไม่ยอมรับเมียฉันต้องสวยนี่ไงไม่ยอมรับตามความเป็นจริง บ้านก็คือบ้านยอมรับไหมไม่ยอมรับบ้านไม่ดีบ้านดีบ้านฮวงจุ้ยดีบ้านฮวงจุ้ยเหมาะ ไม่ยอมรับความเป็นจริงว่าบ้านก็คือบ้านไม่มีดีไม่มีเลวเพราะอะไรมันก็คือบ้าน มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เนี่ยไม่ยอมรับความจริง เห็นไหมเมื่อเราหรือสัตว์ไม่รู้เห็นตามความเป็นจริงก็เกิดอะไรก็เกิดทุกข์ นี่แหละเรียกว่าทุกขสัจ มันไม่ยอมรับความจริง มันก็ทุกข์สิ ไปปรุงแต่งว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ต้องได้อย่างนั้นต้องดีอย่างนี้ต้องมีอย่างนั้นต้องมีอย่างนี้จากความเห็นผิดของคนในโลกเห็นไหมมันไปทุกข์ร้อนเดือดร้อนกับของเสื่อมของที่เปลี่ยนแปลงแล้วไม่ยอมรับความจริง รับความจริงกันซะตามเหตุตามปัจจัยอย่าไปกระวนกระวายตามความเชื่อตามความเห็นผิดของคน เราต้องยืนหยัดอยู่บนความจริง ยืนหยัดอยู่บนสัจจะความจริง ความจริงคือคำสอนพระพุทธเจ้านี่ไม่มีอะไรจริงกว่านี้แล้วศึกษากันเยอะๆมีสติสัมปชัญญะ อย่าไปอยู่กับสิ่งที่ไม่จริงอย่าไปอยู่กับสิ่งที่มันปรุงแต่ง ไอ้ความเชื่อต่างๆนานาในโลกเนี่ยมันปรุงแต่งเท่านั้นมันไม่ใช่ความจริง ถ้าความจริงมันต้องใช้ได้กับทุกผู้ตัวคนต้องใช้ได้กับทุกคน ไม่แบ่งชนชั้นวรรณะจะผิวขาวผิวดำจะศาสนาใดก็ตามในโลกจะใช้สัจจะความจริงเดียวกันหมด ที่เหลือนะมันความเชื่อทั้งหมดความเชื่อนะไม่จริงมันไปปรุงแต่งเอา ให้คนเนี่ยมาหลงมาไหล ในสิ่งเหล่านั้นว่าดีหรือไม่ดีงามหรือไม่งามสวยหรือไม่สวยไปปรุงแต่งกันเอง แต่ความเป็นจริงสวยก็เสื่อม ขี้เหร่ก็เสื่อม จากเคยสวยวันหนึ่งก็ต้องไม่สวยมันไม่สวยไปตลอดหรอกเวลาไปตายสิสวยแค่ไหนก็ไม่มีใครเอาเอาไม่ลงหรอก ลองไปยืนดูคนสวยดิสวยระดับนางงามจักรวาล เออระดับ universe ก็ตาม นะ จะจักรวาลจะโลกหาเหวอะไรก็ตามสวยแค่ไหนนอนตายทิ้งไว้สามวันพวกมึงก็ไม่รักกันแล้ว ไม่เหลือความสวยแล้วจะเอาอะไรมาสวยนอนเน่าอยู่นะเอาไหมล่ะเอาลงไหม ไม่ลงแล้วนั่นนะความจริง ความจริงคืออะไรความเสื่อมเราต้องเห็นตามความเป็นจริงให้ได้ว่าความจริงมันเดินสู่ความเสื่อม แต่เราอะไม่ค่อยยอมรับความจริงเราไม่ค่อยยอมรับความเสื่อม เราเลยอะไรเราเลยมีความทุกข์เพราะไม่อยากให้มันเสื่อมจากเราไปเราเลยไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันต้องไม่เสื่อมจากเรามันต้องอยู่คงสภาพเดิมกับเราตลอดไป มันต้องไม่เปลี่ยนแปลง รถต้องไม่พังเมียต้องไม่แก่ เออผัวต้องไม่เหี่ยวบ้านต้องไม่ทรุดโทรม เนี่ยร่างกายเราต้องไม่เสื่อมทราม เนี่ยเราต้องไม่ป่วยไข้ เราต้องได้สิ่งใดเราต้องได้สิ่งนั้นอยากได้ต้องได้ เออ เห็นไหมล่ะมันมีแต่ไปปรุงแต่งให้มันเป็นไปตามความพอใจของเรามันจริงไหมล่ะมันไม่จริง เห็นไหมเราอยู่กับความไม่จริงตลอดเวลาเลยเราไปปรุงแต่งของที่มันจริงเนี่ย ไปปรุงให้มันไม่จริง มีเมาส์เมาส์อย่าเสื่อมนะพอเวลาเสื่อมตุ๊บเฮ้ยทำไมเสื่อมล่ะเสื่อมไม่ได้นะกระวนกระวายอย่าเสื่อมห้ามเสื่อม ทุกข์ไหมทุกข์แล้วความจริงคืออะไรมันเสื่อม ก็ต้องอะไรเออมันก็เสื่อมเป็นธรรมดาเนาะใช้ไปแล้วกันหาเอาใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร แต่ทุกวันนี้เป็นไหมไม่เสื่อมปุ๊บเฮ้ยอย่าเสื่อมนะ เฮ้ยห้ามเสื่อมเด็ดขาดเลยนะเธอฉันรักเธอมากเลยอย่าเสื่อมนะ ความหมายคืออย่าตาย เธอตายจากฉันไปไม่ได้ฉันรักเธอมาก ไม่ได้นะเนี่ยไม่เห็นตามความเป็นจริง ความจริงคือเขาตาย แต่อย่าตายจากฉันไปนะผัวทิ้งเป็นไงอีเมียเกาะขาผัวนั่นเลยอย่าไป อย่าจากฉันไปเลย เอออยู่กับฉันเถอะฉันขาดเธอไม่ได้ หำแท่งเดียวขาดเธอไม่ได้ เออมึงไปหาเอาใหม่ก็ได้หำอ่ะอันเดียว มันจะเป็นหาอะไร เนี่ยไม่เห็นตามความเป็นจริงแล้วสุดท้ายเป็นไงมึงก็มานั่งร้องไห้ร้องไห้อะไรร้องไห้ให้หำร้องไห้ให้หำพวงเดียว เพราะอะไรไม่เห็นตามความเป็นจริง เนี่ยไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับว่าอะไรว่ามันต้องอยู่กับเรามึงต้องรักกูมึงไปรักคนอื่นไม่ได้มึงต้องอยู่กับกูมึงทิ้งกูไม่ได้ แต่ความเป็นจริงมันทิ้งได้ไหมล่ะได้สิทำไมจะไม่ทิ้งกูทิ้งมาไม่รู้กี่คนละทิ้งได้ไหมได้แล้วมึงอะโดนทิ้งมากี่คนแล้วโอ้โหนับไม่ได้ ได้ไหมได้อ้าวไหนมึงบอกไม่ได้อะทำไมตอนนี้ได้แล้วอะ ได้ไหมได้มึงโดนทิ้งมากี่ทีแล้ว ไม่รู้กี่ทีแต่เวลาตอนมึงจะโดนทิ้งมึงอยู่ไม่ได้ เดี๋ยวจะมีอยู่ไม่ได้ประมาณคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้าคนที่หกอ้าวไหนมึงบอกอยู่ไม่ได้ไงนี่มึงผ่านมากี่คนแล้วเนี่ยมึงพูดคำเดิมเลยเป็น pattern เลยอยู่ไม่ได้เมื่อขาดเธอ ขาดหำไม่ได้ฉันขาดหำไม่ได้ฉันขาดหอยไม่ได้ ทุกวันเนี่ยกี่หำกี่หอยแล้วที่มึงเอากันมาเนี่ยไหนมึงบอกอยู่ไม่ได้อะ เนี่ยมึงไม่อยู่กับความเป็นจริงเห็นป่ะ เนี่ยปัญหา กว่ามึงจะรู้ว่าจริงเป็นไงหลงไปไหนต่อไหนก็ไม่รู้แต่มึงอยู่กับความจริงตลอดเวลาแต่เห็นไหม ไม่เคยเห็นทันไหมไม่เคยทันมึงก็ลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าหำอันที่หนึ่ง หำอันที่หนึ่งหอยอันที่หนึ่งเราเคยรักมากแต่วันนี้เรามารักอยู่หำอันที่หกแล้ว เรามารักอยู่หำอันที่หกหำอันที่เจ็ดหอยอันที่หกหอยอันที่เจ็ดรักมากไหมรักมากแต่ตอนนั้นมึงบอกขาดหำอันที่หนึ่งไม่ได้แต่มึงผ่านหนึ่งสองสามสี่ห้าจนปัจจุบันเนี่ยมึงอยู่อันที่หกแล้ว นี่มึงอยู่อันที่หกแล้วมึงกระโดดมามึงยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเลยว่ามึงบอกว่าขาดไม่ได้ขาดไม่ได้แต่มึงมาเจออันที่หกแล้วเนี่ย นั่งลอยหน้าลอยตาไม่กี่นาทีอ้าวอันที่หกแล้วเหรอเนี่ย ไหนบอกมาอยู่ไม่ได้อะ เห็นไหมเราผ่านความเสื่อมมากี่เสื่อมแล้ว โอ้โหนับความเสื่อมไม่ได้ เจอมากี่ความเสื่อมแล้ว ไม่รู้กี่ความเสื่อมแล้วเจอความจริงมากี่ความจริงแล้วเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมไปเกิดขึ้นตั้งอยู่หลุดไปหำอันหนึ่งมาหำอันที่สองตั้งอยู่หำอันที่สามดับไปหำอันที่สี่เกิดใหม่หำอันที่ห้าตั้งอยู่หำอันที่หกดับไป หอยอันที่เจ็ดมาหอยอันที่เจ็ดแปดมาตั้งอยู่หอยอันที่แปดดับไปหอยอันที่เก้าตั้งอยู่เกิดขึ้น มึงผ่านเรื่องการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปการเกิดการแก่การเจ็บการตายพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก กี่ครั้งในชีวิต นับไม่ได้แต่มึงเคยเห็นมันทันไหม ไม่เคยทันเคยกลับไปดูมันว่ามึงมีสติสัมปชัญญะมึงผ่านมายังไง มันเป็นโทษยังไงมันเป็นทุกข์ยังไงในแต่ละครั้งแล้วมึงก็สร้างทุกเรื่องเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆหำหอยอันที่หนึ่งมึงทุกข์ มึงเลิกทุกข์หำหอยอันที่หนึ่งมึงมีความสุขมึงไปหาหำหอยอันที่สองมาเป็นทุกข์แล้วมึงก็หมดไปความสุข ชินเข็ดไหมไม่เข็ด หำอันที่สองหอยอันที่สองทำมึงทุกข์ มึงก็เลิกกับหำที่หอยที่แล้วมึงก็ทุกข์ไปแล้วมึงก็ไปหาหำหอยอันที่สามมาใหม่ สุขยังสุขแล้วหายทุกยังหายไปปิดทิ้งมาเจอหำหอยอันใหม่หายไหมหายสนิท เข็ดไหมไม่เข็ดเดี๋ยวมึงทุกข์จากหำหอยอันที่สี่มึงก็ไปหาห้าหกเจ็ดต่อไป ทุกข์ไหมทุกข์แต่เข็ดไหมไม่เข็ด มึงเคยจำได้ไหมว่าแต่ละตั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่มึงทุกข์แล้วมึงบอกไม่เอาแล้วกูจะไม่เอาอีกแล้วมึงไปปรึกษาเพื่อนสมมติมึงอกหักกับมึงปรึกษาเพื่อนกอดคอกับเพื่อนกูไม่เอาอีกแล้วกูเข็ดมากเลยกูพอกูพอ กูไม่เอาอีกแล้วกลับมาง้อกูก็ไม่เอา เพื่อนบอกไม่เป็นไรเออมันชั่วมันเลวปล่อยมึงไปมึงปล่อยไปเลย มันอยากจะไปทำอะไรให้มันไปมันไปหาคนใหม่มันไม่รักดีมึงไปเลยมันเลวมันชั่วมึงปล่อยมันไปใช่กูจะปล่อยแล้วกูไม่เอาแล้วกูเข็ดกูเหนื่อยกูจะไม่เอาความรักอีกแล้วกูเข็ดกับความรักกูพอ ไปอยู่ข้างบ้านอีกคนที่เป็นที่ปรึกษานะมึงซื้อเพชรดีกรีไปฝากมาหน่อย อีกไม่นานอ่ะอีกคนที่ปรึกษา เป็นหมาหอนเพราะอะไรมันจะกลับไปหาหำเดิม เข็ดไหม อืม อย่าใช้คำว่าเข็ด ไม่มีคำว่าเข็ด พวกมึงน่ะทำอะไรซ้ำๆกันมาเจ็บปวดรวดร้าวทรมานใจ จะเป็นจะตายร้องไห้น้ำตาไหลมาตลอดสังสารวัฏอันยาวนานมึงเป็นแบบเนี้ยซ้ำมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติกูจะบอกให้ มึงเนี่ยทุกข์แล้วทุกข์อีกไม่รู้กี่ครั้งกี่คราวกี่ภพกี่ชาติมึงก็เป็นอย่างเงี้ยอาการเดิมทุกภพทุกชาติเข็ดไหมอืม โอ้ยอาจารย์อย่าใช้คำว่าเข็ด เออหนูทนได้นี่หนูนี่กระโถนอาจารย์นี่ กระโถนอาจารย์หนาไม่เท่าหนูหรอก ความอดทนในความทุกข์ของหนูนี่ โอ้ยยาวนาน แต่เวลาทุกข์มาอาจารย์ ช่วยหนูหน่อยเถอะหนูไม่ไหวแล้วหนูจะทำยังไงกับมันดี มันเอาอีกแล้วมันทำหนูอีกแล้ว พ้นกู กูไม่เคยเห็นใครพ้นกูสักคน ทุกมาวกวิ่งปีกลับมาหากูแล้วเอาอีกแล้วอาจารย์ เข็ดมาเข็ดแล้ว เดี๋ยวกูหาอาหารอีหมีก่อนอีหมีเอาอาหารมาให้กูหน่อยดิว่ากูจะแดกอาหาร กูจะแดกอาหารมึงแล้วแทนนะอีหมีกูจะเป็นหมาแทนละเคส มาหากูนี่กูถูบ้านไม่ทันมึงอ่ะกูบอกให้อาการอกหักมึงเนี่ยกูไม่เคยถูบ้านแห้ง ยังไม่ทันแห้งเลยมึงวิ่งกลับมาอีกแล้ว เออมึงกลับไปกูกำลังถูบ้านใหม่ยังไม่ทันแห้งเลยมึงมาอีกแล้ว กูจะบอกให้พวกมึงเนี่ยมันเป็นสันดานแบบเนี้ยกูจะบอกให้ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา ไม่จบไม่สิ้น มึงจำไว้ว่าเนี่ยเรียกว่าทุกข์ หัดย้อนกลับไปมองดูความทุกข์ของตัวเองหน่อย ว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเวลามันทุกข์มันทรมานแค่ไหนมึงกลับไปดูหน่อย ตอนมึงมีความสุขมึงจะไม่เห็นความทุกข์ การที่มึงมีความสุขอยู่แล้วมึงจะเห็นความทุกข์ได้ทำยังไงมึงต้องนึกถึงความทุกข์ที่มึงเคยเจอ สมมุติในปัจจุบันมึงมีความสุขกับคนใหม่ มึงต้องย้อนกลับไปดูว่าความทุกข์ในคนเก่ามึงเป็นยังไง เพื่ออะไรเป็นบทเรียนว่ามึงจะไม่ทำกับคนใหม่เนี่ยซ้ำอีก ถ้ามึงยังยึดมั่นถือมั่นในความรักกับคนเดิมแบบเดียวกับที่มึงยึดมั่นถือมั่นในความรักคนใหม่ มึงยึดแบบเดียวกันถ้าไอ้คนใหม่มันหนีจากมึงไปมันเลิกจากมึงไป มึงจะกลับมาทุกข์แบบเดิม ทรมานนะกูบอกให้นะ ทุกครั้งที่มึงทุกข์มึงจะทรมานใจมาก ทุกครั้งที่กูเห็นลูกศิษย์กูทุกข์กูจะทรมานมาก แต่กูไม่ได้ยินดียินร้ายมันแต่กูเห็นความทรมานกันแล้วกูสลดสังเวช ว่ามันทุกข์กี่ครั้งกี่คราว มันก็ไม่เคยจำ มันไม่เคยพิจารณาเห็นโทษได้มันจะลืมโทษเหล่านั้นทุกครั้งเมื่อมันเจอความสุข เพราะฉะนั้นกลับไปย้อนดูว่าความทุกข์ตัวเองเป็นยังไงแล้วอย่าให้มันเกิดซ้ำอีกแล้วมึงจะไม่ทุกข์อีกเมื่อมึงรู้จักความทุกข์เป็นยังไง มึงจะรู้จักอุบายเป็นเครื่องออกจากความทุกข์นั้นได้ แล้วต่อจากนี้เป็นต้นไปใครทำอะไรมึงก็ตามมึงจะไม่ทุกข์ตามเขา เขาจะทิ้งมึงมึงจะเสียใจประเดี๋ยวประดาวไม่ฟูมฟายมึงจะถอยกลับมาตั้งหลักมีสติสัมปชัญญะจากการที่มึงเคยเห็นโทษจากการนั้นมาแล้ว นั่นแหละคือมรรคแปด นี่คืออริยสัจสี่ ง่ายๆแค่นี้ มึงต้องรู้เรื่องนี้ให้ได้ ถ้ามึงรู้เรื่องนี้ไม่ได้ยันตายมึงก็พ้นจากความทุกข์เรื่องนี้ไม่ได้มึงจะเจ็บซ้ำเจ็บซากเจ็บแล้วเจ็บอีก นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะ ที่กูพูดจริงจังมึงเห็นกูขำไหมเนี่ยกูไม่ได้ขำเลยนะนี่เรื่องจริงจังแต่มึงเอาไปขำกันเองไม่เกี่ยวกับกูนะ เออ เห็นไหมนี่ กูจะตลกแค่ไหนกูก็กลับมาได้นะกูจะบอกให้ เพราะที่กูพูดมันคือธรรม มันเป็นเรื่องจริงในชีวิตพวกมึงเลย ทุกคนไม่มีใครไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้เจอกันมาหมด คนไม่เคยมีผัวมีเมียมันก็ต้องผิดหวังจากลูกเอ้ยมันไม่มีลูกมันจะมีผัวมีเมียได้ไงมันไม่เคยผิดหวังจากผัวจากเมียมันมันก็ต้องเคยผิดหวังจากเพื่อน มันไม่เคยผิดหวังจากลูกจากผัวจากเมียมันก็ต้องเคยผิดหวังจากพ่อแม่ จากเพื่อนฝูงจากญาติโกโหติกาจากของที่มันเข้าไปยึดมั่นถือมั่นยังไงมันก็ต้องมีสักเรื่องนึง ที่มันต้องเข้าไปผูกและผิดหวังจากสิ่งนั้น ไม่มีทางเออ ที่จะไม่ทุกข์ยังไงก็ทุกข์ มันต้องมีสักเรื่องหนึ่งให้มึงทุกข์ มึงไม่ทุกข์เรื่องลูกเรื่องผัวไม่มีผัวไม่มีเมียไม่มีลูก แต่มึงมีทรัพย์สมบัติพัสถานมากมายมึงก็ไปทุกข์เรื่องนั้นแหละ ไปยึดมั่นถือมั่นไปกอบโกยเอาลาภสักการะเอาชื่อเสียงเยินยอเอาเงินทองมาเป็นของมึง แล้ววันหนึ่งชื่อเสียงไม่เป็นไปตามความพอใจมึงมีคนเกลียดมึงมึงก็ทุกข์ใจ เพราะอะไรมึงคิดว่าทุกคนต้องรักมึง วันหนึ่งมึงมีอำนาจมึงแสวงหาอำนาจมึงได้อำนาจมามึงผูกใจกับอำนาจนั้นแต่วันหนึ่งมึงเสื่อมจากอำนาจนั้นมึงก็ทุกข์ใจเสียใจ ทุกข์ไหมทุกข์รอดไหมล่ะไม่รอด นั่นแหละเรียกว่าโลกธรรม โลกธรรมมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีความสุขต้องมีทุกข์ พระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราโฟกัสที่ความทุกข์ ทำไมถึงสอนให้เราโฟกัสที่ความทุกข์เพราะเราจะได้เห็นโทษของมันไอตัวความทุกข์นั่นแหละคือโทษ ตัวความทุกข์เนี่ยคือปลายทางของทุกเรื่องแล้ว ไม่ใช่ต้นทาง เราทุกข์เรารู้สึกถึงความทุกข์ได้ว่าเรากำลังเสียใจเรื่องนี้แสดงว่าเหตุมันเกิดจบไปแล้ว ถ้าเหตุมันยังเกิดไม่จบมันจะยังไม่ทุกข์ ถ้าทุกข์เนี่ยคือผลแล้ว มันเป็นโทษเกิดขึ้นแก่เราแล้วเราจึงมีความทุกข์นั่นแหละโทษ พระพุทธเจ้าเลยให้เรามองเห็นโทษจากความทุกข์ แล้วเห็นอุบายไปหาอุบายเป็นเครื่องออกจากความทุกข์นั้นอย่าให้กลับไปเวียนซ้ำอีก การทุกข์ซ้ำๆนั่นแหละเรียกว่าการเกิดการตาย การเจ็บการป่วยได้ไข้นั่นแหละเรียกว่าความทุกข์ การตั้งมั่นคงดำรงอยู่ไม่ได้การพลัดพรากผิดหวังการเสียใจนั่นแหละเรียกว่าการตาย ทุกครั้งที่เรามีความทุกข์ไม่มีสติสัมปชัญญะร้องไห้น้ำตาไหลนั่นแหละเรียกว่าความตายแล้ว นั่นน่ะตายไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเรามีสติกลับมาตั้งมั่นใหม่มีสติกลับขึ้นมาใช้ชีวิตไปตามปกตินั่นน่ะเกิดใหม่แล้ว ดังนั้นวันหนึ่งคืนหนึ่งทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็นตั้งแต่เย็นยันเช้าใหม่วันหนึ่งเราเกิดตายซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนั่นแหละเรียกว่าเกิดดับ อารมณ์หนึ่งเกิดขึ้นอารมณ์หนึ่งตั้งอยู่อารมณ์หนึ่งดับไปวันหนึ่งไม่รู้กี่เรื่องต่อกี่เรื่องวันหนึ่งไม่รู้กี่อารมณ์ต่อกี่อารมณ์ เมื่อกี้ตลกดับไปแล้ว ตลกเกิดขึ้นตลกตั้งอยู่ตลกดับไปจริงจังเกิดขึ้นจริงจังตั้งอยู่จริงจังดับไปเห็นทันไหมว่าดับไปตอนไหนไม่ทันเห็นทันไหมว่าเกิดขึ้นตอนไหนเห็นไม่ทันเห็นไหมว่าตั้งอยู่นานแค่ไหนเห็นไม่ทันเพราะอะไรไม่มีสติในการเข้าไปดูอารมณ์ตัวเอง ขนาดนี้มีใครเห็นอารมณ์ตัวเองบ้าง ไม่มี เห็นไม่ทันหรอกมันเกิดไปตอนไหนดับไปตอนไหนยังไม่รู้เลยอาจารย์เปลี่ยนคำพูดตรงไหนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าดับไปตอนไหนเปลี่ยนไปตอนไหนเออตลกดีว่ะฟังดีแล้วดับไปตอนไหนเห็นทันไหมไม่ทันเปลี่ยนไปตอนไหนเห็นทันไหมไม่ทันเกิดขึ้นตอนไหนเห็นทันไหมในขณะฟังอาจารย์อยู่เกิดดับกี่ครั้งกี่คราวทันไหมไม่ทันนั่นแหละเรียกว่ากำลังเกิดตาย เราเกิดตายอย่างเงี้ยตลอดทั้งวันไม่เคยหยุด อารมณ์นั่นแหละหนึ่งอารมณ์เกิดขึ้นนั่นแหละหนึ่งการเกิดหนึ่งอารมณ์ดับไปนั่นแหละหนึ่งการตายอารมณ์ใหม่เกิดขึ้นนั่นแหละหนึ่งการเกิดใหม่ขึ้นมาอีกแล้วอันที่สองเกิดมาแล้ว วันหนึ่งการเกิดการดับจึงเป็นวันหนึ่งเนี่ยไม่รู้กี่พันครั้งกี่หมื่นครั้งนับไม่ถ้วน เห็นไหมทันไหมไม่ทันเพราะอะไรเราไม่มีอุบายเป็นเครื่องออก พระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราฝึกปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปดคืออะไรพยายามรักษาศีล เพราะคนที่รักษาศีลได้เนี่ยมันมีสติอ่อนๆอยู่ สติอ่อนๆหมายความว่าอะไรจะตบยุงเฮ้ย ไม่ตบดีกว่าว่ะ วันนี้รักษาศีลไว้เห็นไหมเจตนาความละอายชั่วกลัวบาปมันพุ่งขึ้น อ่อนๆอ่อนๆอะไรอีกเป็นการฝึกสติ จะโกหกเฮ้ยพูดโกหกมองเห็นโทษทันว่าไม่โกหกดีกว่าว่ะ เดี๋ยวไปเบียดเบียนกับเขาเดี๋ยวจะเกิดโทษ อันตรายร้ายแรงเกิดขึ้นมากกว่าเดิมไม่โกหกดีกว่าน่าสติตั้งมั่นได้ อ่อนๆไหมอ่อนๆสติตั้งมั่นได้แบบอ่อนๆเห็นไหม สุดท้ายแล้วจะนำไปสู่สติตั้งมั่นได้เต็มตัวเพราะเราฝึกสติสัมปชัญญะมาอย่างดี ศีลนำไปสู่สมาธิฝึกศีลดีใช่ไหมสมาธิตั้งมั่นได้ เมื่อฝึกสติสัมปชัญญะดีสมาธิก็ดี อ่าเพราะฝึกมาจากศีลใช่ไหมศีลนำไปสู่สมาธิดี สมาธิดีก็คนสงบสงบได้อย่างรวดเร็วก็ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันใดอันหนึ่ง เราจะทำงานเราก็โฟกัสกับงานไม่ไปคิดอย่างอื่น เราจะพูดคุยก็โฟกัสกับการพูดคุยไม่ไปคิดอย่างอื่น เราจะได้อะไรไม่พูดผิดพลาด เราจะได้อะไรสำรวมสัมมาวาจาไม่โกหกคนอื่น เราจะได้อะไรพูดเฉพาะในสิ่งที่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์เพ้อเจ้อไร้สาระเราไม่พูด เห็นไหมสมาธิมันเกิด ทำอะไรผิดพลาดน้อยไหมน้อย จะประสบความสำเร็จได้มากไหมสำเร็จได้เร็วสำเร็จได้มากเพราะอะไรสติตั้งมั่นดีสมาธิดีจดจ่อในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งปัญญาเกิดไหมปัญญาย่อมเกิดเพราะสมาธิดี คิดอะไรวินิจพิจารณาพิจารณาอะไรรอบคอบไปหมดปัญญาเกิดไหมปัญญาเกิด ปัญญาเกิดก็รู้เห็นตามความเป็นจริง จะทุกข์ได้ไหมก็ทุกข์ไม่ได้เพราะอะไรมีปัญญาเห็นตามความเป็นจริงว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเสื่อมไปธรรมดามันเปลี่ยนแปลงไปธรรมดาจะไปยึดมั่นถือมั่นในมันทำไมมันจะเป็นก็ปล่อยให้มันเป็นไปหน้าที่เราคือสร้างเหตุปัจจัยไปตามความเป็นจริง จบไหมจบศีลสมาธิปัญญาจบบริบูรณ์สมบูรณ์เจริญไหมเจริญทุกข์ได้ไหมทุกข์น้อยสุขมากไหมสุขมากที่สุดนี่แหละธรรมะพุทธเจ้า